ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ คุณพระเจ้าสำหรับวันใหม่นี้ที่พระเจ้าทรงโปรดประทานชีวิตใหม่ให้กับเรา ให้เรามีความเชื่อว่าเราเป็นคนแห่งพระพรนะคะ ในกาลาเทียบทที่สามข้อยี่สิบเก้าและถ้าท่านเป็นของพระคริสต์แล้ว ท่านก็เป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม คือเป็นผู้รับมรดกตามพระสัญญา วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่ว่าเราเป็นคนแห่งพระพร หรือเราเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรือง หรือเราเป็นคนที่ได้รับมรดกตามพระสัญญา หรือเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา หรือเราเป็นคนที่มีการเจิม นี่คือการที่พระเจ้ากระทำกิจในชีวิตของเราเสมอเมื่อพระเจ้าอยู่กับเรา แม้ว่าเราจะเจอความยากลำบาก พระเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งเรา ในสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่สามบอกถึงผู้ที่มีความยินดีในพระคำและภาวนาพระคำนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน ก็เราต้องมาตรวจสอบว่าเราเป็นคนยินดีในพระคำไหม เราชื่นชมยินดีเกี่ยวกับสิ่งที่เราได้ยินนะได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าที่มาถึงเราหรือเปล่า ถ้าเราเป็นคนที่ให้เกียรติพระคำเสมอ ชื่นชมยินดีที่จะรับฟังพระวจนะ ไม่เพียงแต่แค่ฟัง เอามาคิดมาภาวนา มาไตร่ตรอง แล้วก็มาเชื่อแล้วก็ปฏิบัติตาม เรารักพระวจนะ เชื่อพระวจนะ ตื่นเต้นกับพระวจนะ ให้ความสำคัญกับพระวจนะ เราก็สามารถที่จะเป็นคนรุ่งเรืองได้ เราก็จะเป็นคนแห่งพระพรได้ เราก็จะเป็นคนที่เกิดผลได้ทุกฤดูกาล เพราะว่าเขาเป็นคนที่ภาวนาพระคำของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืน เขาเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง การทุกอย่างซึ่งเขากระทำก็จำเริญขึ้น เพราะฉะนั้นให้เรามาตรวจสอบชีวิตของเราว่าเราเป็นคนยินดีในพระคำไหม เป็นคนที่ตื่นเต้นกับพระคำไหม เป็นคนที่เชื่อพระคำไหม เป็นคนที่ภาวนาพระคำของพระเจ้า ที่เรารับมาและเราก็ใคร่ครวญ ให้ความสนใจให้ความสำคัญกับพระวจนะ ที่เราได้อ่านได้ยินได้ฟัง เราก็จะวางแผนในการที่จะศึกษาพระคำ วางแผนอ่าน วางแผนศึกษา วางแผนที่จะพูดคุยกับพระเจ้า โดยการอ่านพระวจนะ โดยการให้เวลากับพระเจ้านั่นเอง ทั้งเฝ้าเดี่ยว ทั้งสนใจการรับฟังพระวจนะ เมื่อเราไปร่วมสัมมนา หรือเราไปคริสตจักร เราจะไม่ไปคริสตจักรโดยที่เราไม่ได้เข้าใจหลักการนี้ เราต้องการได้ยินพระวจนะ เราต้องจดจ่อ การฟังพระวจนะให้ดีๆ และเราจะกลายเป็นคนที่เขาเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ รับพระคำ รับน้ำ รับอาหารอยู่ตลอด ทำให้เกิดผลได้ เมื่อถึงเวลาโตก็เกิดผล เมื่อถึงฤดูกาลที่ผลไม้หรือว่าต้นไม้ชนิดนั้นจะออกผลก็ออกผลเลยไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเราปลูกไว้ริมธารน้ำ ใบก็ไม่เหี่ยว ไม่แห้ง การทุกอย่างซึ่งเขากระทำก็จำเริญขึ้น ให้เรามีความเชื่อว่าเมื่อเรามีพระคริสต์ เมื่อเราสนใจสิ่งที่พระองค์สอน เราสนใจพระวจนะ เรายินดีกับพระคำของพระเจ้า ไม่เบื่อไม่หน่าย รับพระวจนะคำของพระเจ้าได้ตลอด เปิดใจรับพระวจนะ ให้เกียรติพระวจนะ เราจะเป็นคนที่กระทำการทุกอย่างก็จะเจริญ ให้เรามีความเชื่อถึงขนาดนั้นว่าเมื่อเราบังเกิดใหม่ เราใส่ใจสนใจกฎระเบียบหรือกฎเกณฑ์หรือสิ่งที่พระเจ้าแนะนำเรา เราจะไม่สับสน ในโลกทุกวันนี้หลายคนสับสนไม่รู้ถึงทิศทางที่จะต้องไป เช่นคนที่เปลี่ยนงานและธุรกิจมองหาสิ่งที่น่าสนใจมากกว่า ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน เราจะไม่ได้มองแบบนั้น เราจะไม่ได้เลือกธุรกิจแบบนั้น แต่เราจะมองว่าพระเจ้าทรงนำเราไหม เราจะไม่ได้มองว่ากระแสของโลกเขาพาทำอะไร และเขาทำอะไร เขาถึงได้สิ่งนั้นได้สิ่งนี้ แต่สำหรับเราที่เป็นลูกของพระเจ้า เราเป็นคนที่มีการเจิม เราเป็นคนแห่งพระพร เราเป็นคนที่มีสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง ถ้าเรามีพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา เราทำอะไรก็เกิดผลได้ ถ้าเรารู้ทิศทางที่พระวิญญาณทรงนำ เราควรจะถูกนำโดยพระวิญญาณ ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน ไม่ควรจะมองหาธุรกิจการงานเหมือนคนไม่เชื่อ อันนั้นก็คือเขาก็ใช้กำลังความสามารถ แล้วก็ตามกระแส แต่เราตามพระวิญญาณไงคะ ให้เรามีความเชื่อว่าถ้าพระวิญญาณทรงนำเราทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้เกิดผลแน่ๆ เพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่ในพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม เราอยู่ในพงศ์พันธุ์ของพระคริสต์ เรามีพระสัญญาของพระเจ้า คือเป็นผู้รับมรดกตามพระสัญญา และถ้าท่านเป็นของพระคริสต์ วันนี้เราต้องมาตรวจสอบว่าเราเป็นของพระคริสต์จริงๆไหม ถ้าจริงให้เรามองดูว่าขอการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณให้พระวิญญาณทรงนำเรา ไม่ควรจะให้สายตาเรานำเรา หรือกระแสของโลกนำเรา หรือโลกนี้นำชีวิตของเรา แต่ขอให้เราที่จะถูกนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะว่าเราเป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงนำเราทำ เราจะเป็นคนที่ได้รับการอวยพร ถ้าเราถูกนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์มารซาตานแตะต้องเราไม่ได้ มารซาตานขัดขวางเราไม่ได้ บางครั้งนะคะการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่ใช่ว่าจะง่าย ก็มีปัญหาด้วย เมื่อพระเจ้าเรียกอับราฮัมหรือพระเจ้าเรียกใครก็แล้วแต่ นะพระองค์พร้อมที่จะอวยพรเขาสนับสนุนเขา แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเส้นทางที่เขาเดินนั้นโรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาจะต้องอดทน ต่อสู้บากบั่นยืนหยัดยอมจำนนต่อแผนการของพระเจ้าแม้ว่าจะยากลำบากแต่เรารู้ว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่พระเจ้าให้เราทำเราจะเห็นการอวยพรความยากลำบากก็ขวางเราไม่ได้เพราะเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงเจิมและสถิตอยู่กับเราและเราเชื่อฟังการทรงนำของพระเจ้าเราให้น้ำหนักกับการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเราก็เป็นคนที่มีการเจิมเป็นคนแห่งพระพรนั่นเองถ้าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราและทรงนำเราและเราให้พระเจ้านำเราจริงๆนะคะเราจะเป็นคนที่เกิดผลแล้วเกิดผลอีกเราจะเกิดผลแน่นอน เพราะฉะนั้นคริสเตียนจำเป็นจะต้องภาวนาพระคำ ให้ความสนใจกับพระวจนะ การอธิษฐานการขอหาเคาะขอก็คือการอธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงนำเราว่าเราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ถ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าจำเริญแน่นอน ทุกอย่างซึ่งเขากระทำก็จำเริญขึ้น ถ้าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราและพระเจ้าทรงนำเราในการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มันไม่เกี่ยวกับกระแสของโลกมันไม่ได้เกี่ยวกับพื้นที่มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าที่ตรงนั้นเป็นกันดารไหม พระเจ้าเรียกสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้นได้ เห็นไหมอับราฮัมเขาให้โลทเลือกก่อนเลย เขามั่นใจการทรงสถิตขนาดนั้นเขามั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเขา ดูเหมือนเขาเลือกสิ่งที่รุ่งเรืองศรีวิไลเมืองที่รุ่งโรจน์ตามกระแสของโลกแต่เมื่อเขาตัดสินใจไปโลทก็พบกับหายนะเป็นเมืองที่พระเจ้าต้องสาปแช่งเป็นเมืองที่ทำบาป เป็นเมืองที่อยู่ในความชั่วไม่เชื่อฟังพระเจ้าเป็นเมืองที่ดำเนินชีวิตตามโลกตามกระแสของโลกวันนี้ถ้าเราตามพระวิญญาณ เราไม่ได้ตามโลกเราไม่ได้ตามกระแสของโลกค่านิยมของโลก แต่เราตามพระวิญญาณการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่กับเราการเจิมของพระเจ้าอยู่กับเราเมืองนั้นอาจจะเล็กน้อยหรือเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยขวากหนามมากมาย แต่พระเจ้าสถิตอยู่กับเราและพระเจ้าทรงนำเราพระเจ้าจะอวยพรเราแน่นอนการตัดสินใจ หรือทางเลือกของเราไม่ควรจะถูกนำไม่ควรจะถูกชักนำโดยเรื่องการเงินแต่โดยสติปัญญาและโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ความสำเร็จหรือความเจริญรุ่งเรืองมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเป็นมันเกี่ยวข้องกับการทรงนำของพระวิญญาณการเจิมการที่พระเจ้าสถิตอยู่กับเราและทรงนำเราให้เราอยู่ให้เราทำความสำเร็จจะเป็นของเราความเจริญรุ่งเรืองก็จะเป็นของเราเพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่อยู่กับเราเป็นเจ้าของโลกไงคะเป็นเจ้าของธุรกิจมากมายในโลกใบนี้ภูเขาเป็นพันๆยอด <laughs> แหล่งแร่ทองคำแหล่งโอ้ต่างๆพระองค์เป็นแหล่งแห่งชีวิตพระองค์เป็นแหล่งมรดกพระองค์เป็นแหล่งโอ้สารพัดที่พระองค์จะเป็นคำตอบให้กับเราเพราะฉะนั้นเราต้องสนใจพระวจนะสนใจในการที่ติดสนิทกับพระเจ้าสนใจที่เราจะเชื่อฟังพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง และให้คุณค่าพระเจ้าสูงส่งเราจะไม่ให้เงินนำเราแต่เราจะให้พระวิญญาณทรงนำเราเพราะว่าถ้าพระวิญญาณทรงนำเราเราจะเกิดผลแน่นอน มันไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหรืองานที่คุณทำ แต่มันเกี่ยวข้องกับการทรงนำของพระวิญญาณมันเกี่ยวข้องกับการที่เรามีพระเจ้าสถิตอยู่กับเราพระเจ้าก็อวยพรเราเมื่อเราก้าวไปในทิศทางที่ใช่ในทิศทางที่พระเจ้าให้เราไปให้เราทำ เราจะได้รับพระพรแน่นอนเราจะเกิดผลแล้วเกิดผลอีก สิ่งต่างๆที่อยู่กับเราหรืออยู่ในมือเราหรือทำสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำมันจะเห็นผลที่เกิดขึ้นอย่ากลัวว่าปัญหาอะไรที่มันขวางหน้าเราอยู่หรือว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัว ถ้าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราทุกสิ่งก็เป็นไปได้ เราต้องเห็นคุณค่าว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา เราต้องเชื่อว่าเราเป็นคนแห่งพระพรเราต้องเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่อยู่กับเราเราต้องเชื่อว่าเราเป็นแผ่นดินที่น่ายินดี เราเป็นสัญลักษณ์แห่งพระพรของพระเจ้า ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าพระเจ้าทรงนำให้เราทำให้เราอยู่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าสถิตกับคุณเมื่อไหร่ พระคุณและความรักของพระเจ้าพระพรของพระเจ้าพระเจ้าจะปรากฏตัวขึ้นพระเจ้าจะสนับสนุนพระเจ้าจะอวยพรเราเราจะกลายเป็นคนแห่งพระพรเราจะกลายเป็นคนที่เกิดผลพระพรก็จะปรากฏขึ้นเราคิดถึงในปฐมกาลบทที่สามสิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อห้า ที่พูดถึงโยเซฟจะจำเริญขึ้นคนที่มีพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยคนที่มีการเจิมไม่ต้องห่วงยังไงก็เจริญ แม้จะมีอุปสรรคปัญหามากมาย ขอให้คุณยอมจำนนต่อพระคำ แล้วก็เชื่อฟังพระวจนะภาวนาพระคำของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืน และเราเป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง ยืนหยัดในพระคำของพระเจ้า เอาพระคำของพระเจ้ามายืนยัน มายืนหยัด มาอ้างสิทธิ์ เชื่อพระคำพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เชื่อวันนี้เชื่อวันพรุ่งนี้ไม่เชื่อวันนี้เชื่อนะขึ้นอยู่กับอารมณ์ความคิดของเราไม่ใช่ แต่เราจะต้องนะคะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้า แม้ขณะที่อารมณ์เราไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่ว่าเราให้ความสำคัญกับพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน เราให้พระคำของพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของเราไหม เราให้พระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำชีวิตของเราไหม ถ้าเรามั่นอกมั่นใจว่าพระเจ้าทรงนำเรา พระเจ้าจะอวยพรเรา ไม่มีซาตาน ไม่มีวิญญาณชั่วตัวไหนที่จะมาแตะต้องและทำลายชีวิตของเราได้ ให้เรามั่นใจนะคะในการเจิมของเรา ให้เรามั่นใจในการทรงสถิตของพระเจ้า ถ้าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา เราจะไม่ตายก่อนเวลา เราจะไม่ล้มเหลว เราจะไม่พ่ายแพ้ เราจะไม่ถูกกระทำ แต่เราจะเป็นคนแห่งพระพร เราเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับสถานที่ ไม่เกี่ยวกับพื้นที่ มันเกี่ยวกับการทรงนำ มันเกี่ยวกับการทรงสถิต มันเกี่ยวกับการที่พระเจ้าทรงเรียกเราให้เราทำสิ่งนั้นๆ เราเป็นคนที่มีพระเจ้า และเราเป็นคนตอบสนองพระเจ้า เราเป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้าอย่างง่ายดาย ไม่ใช่เพราะว่าความดิ้นรน ไม่ใช่เพราะความกระเสือกกระสน ไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นคนเห็นแก่สิ่งนั้นสิ่งนี้ก่อน ในมัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสาม เราจะต้องเป็นคนให้เกียรติพระเจ้าก่อน ให้เกียรติพระวจนะ แสวงหาพระเจ้าก่อน แสวงหาการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่คือคำตอบของคนที่มีการเจิม ของคนแห่งพระพร เป็นคนที่มั่นใจในการทรงสถิต เป็นคนที่มั่นใจในพระเจ้า ถ้าพระเจ้าอยู่ด้วยเขาไม่ได้สนใจเลย สถานการณ์จะจะเป็นอย่างไร เขาสนใจว่าพระเจ้าอยู่กับเขาไหมนี่แหละ ถ้าพระเจ้าไม่อยู่กับเรา มันก็อันตราย มันก็ถูกสาปแช่ง ทุกอย่างที่เรามี มันก็ไม่ได้ส่งผลทำให้ชีวิตของเรามีสันติสุข มีความสุข แล้วก็มีสิ่งที่มั่นคง เพราะฉะนั้นก็ขอท้าทายนะคะ ให้เราที่จะแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า การทรงสถิตของพระเจ้า การเจิมของพระเจ้าจะมา แล้วก็เราก็จะกลายเป็นคน มันไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่ แต่มันเกี่ยวข้องกับการทรงสถิตของพระเจ้า การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะกลายเป็นคนเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง มารซาตานจะแตะต้องเราไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจการทรงนำ เราก็ไม่ได้สนใจ แต่เราไปสนใจกระแสของโลกพาเราไปค่านิยมต่างๆ และมิหนำซ้ำเรายังทำบาปกับเขา ไม่ยำเกรงพระเจ้าไม่ให้เกียรติพระคำไม่เชื่อฟังพระคำนั่นแหละอันตรายเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจนะคะว่าพระคำของพระเจ้าเราต้องเห็นคุณค่าเราต้องเชื่อฟังให้ได้เราต้องจดจ่อเราต้องภาวนาพระคำของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ใช่ไปภาวนาเรื่องอื่น ไม่ใช่ไปสนใจสิ่งอื่นมากกว่าพระเจ้านั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะไม่ถูกมารซาตานโกหกหลอกลวงถ้าเรามั่นคงในพระวจนะแล้วก็เชื่อฟังพระวจนะยืนหยัด รับพระคำของพระเจ้าไป ใช้ในการดำเนินชีวิตนั้นหมายถึงเราเป็นคนแห่งพระพรได้ ถ้าเราไม่ได้ทำบาปถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งที่ทำตามโลกตามกระแสของโลกเราจะต้องแยกแยะเหมือนโรมบทที่สิบสองข้อที่สองเราจะไม่เลียนแบบโลกแต่เราจะเลียนแบบพระคริสต์เราจะรับมรดกแน่นอนเราจะเกิดผลแน่นอนขนาดโปติฟายังรู้ได้เลยว่าโยเซฟเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าโยเซฟเป็นคนแห่งพระพรโยเซฟเป็นคนที่นำพระพรเข้ามาสู่บ้านของเขา เพราะโยเซฟยำเกรงพระเจ้า โยเซฟให้เกียรติพระเจ้าเสมอ นะพระเจ้าจะอวยพร บ้านของคนนั้น อวยพรเมืองนั้นเพราะมีคนที่ยำเกรงพระเจ้าอยู่ในเมืองนั้น เราเป็นคนแห่งพระพรเราเป็นคนที่มีการเจิมอยู่ที่ไหนก็เกิดผลอยู่ที่ไหนก็เป็นพรเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นดีเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเปลี่ยนถิ่นทุรกันดารกลายเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ เหมือนเขาว่านั่นแหละคริสตจักรไปอยู่ที่ไหนตั้งที่ไหนแถบนั้นก็เจริญ <laughs> เมืองนั้นก็มีสิทธิ์เจริญได้ นะเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยพระสิริ ขอท้าทายขอให้เรามีพระเจ้าขอให้เรามั่นใจในพระวจนะยืนหยัดในถ้อยคำของพระเจ้าเชื่อพระเจ้าอย่างต่อเนื่องแม้เจออุปสรรคปัญหามากมายแต่เราจะมั่นคงและเราก็จะก้าวไปกับพระวจนะเราจะเป็นคนแห่งหมายสำคัญและการอัศจรรย์เราจะเป็นคนที่เป็นป้ายชี้ทางบอกถึงข่าวดีข่าวประเสริฐบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเราไม่ต้องห่วงพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งอย่าไปมั่นใจว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ด้วยกำลังของเรา ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะรู้ว่ามรดกของเรานั้นในฐานะที่เราเป็นพงศ์พันธุ์ของพระเจ้ามีการทรงสถิตมีการเจิมมีถ้อยคำของพระเจ้ามีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในตัวตนของเราวิญญาณของเรา ไม่ใช่เพียงแต่เราจะได้รับพระพรแต่เรายังจะเป็นพรอีกด้วย ขอให้เรามีความเชื่อนะเกี่ยวข้องกับตัวตนของเรากับพระเจ้า ให้ดีๆให้น้ำหนักกับพระคำให้น้ำหนักกับพระเจ้าและให้พระเจ้าสถิตกับเราอย่าให้ผีมาอยู่กับเราอย่าให้บาปมาอยู่กับเรา เพราะว่าพวกนี้มันจะเอาคำสาปแช่งมาในชีวิตของเราเราจะทำอะไรก็ก็อยู่ในคำสาปอยู่ดี สิ่งที่เรามีก็อยู่ในคำสาปก็เป็นอะไรที่อันตรายมารซาตานเป็นผู้ลักฆ่าและทำลายแต่พระเยซูมาให้ชีวิตแล้วก็เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ทุกสิ่งที่มีการทรงสถิตแล้วก็การรับประกันที่มาจากพระเจ้าการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะชนะเสมอชนะชั่วนิจนิรันดร์มารซาตานก็จะอยู่ใต้เท้าเราด้วยขอพระเจ้าให้เรามั่นใจนะในพระเจ้าขนาดนั้นให้เกียรติพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าเราจะกลายเป็นคนแห่งพระพรเราจะกลายเป็นคนที่มีการเจิมไปที่ใดอยู่ที่ใดก็จะรับพระพรเราจะมีความโปรดปรานของพระเจ้าเสมอเราจะเป็นคนแห่งพระพรเราจะมีการเจริญรุ่งเรืองอยู่ในตัวตนของเราเสมอไม่ว่าเราจะทำอะไรขอให้เราที่จะตระหนักเรื่องการทรงสถิตเรื่องการเจิมเรื่องการให้เกียรติพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าเราจะกลายเป็นคนแห่งพระพรเขาเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้งการทุกอย่างที่เขากระทำก็จำเริญขึ้นพระเจ้าอยู่กับเราเราทำทุกอย่างเจริญขึ้นได้แน่นอนเพราะเรามีการทรงสถิตเราจะก้าวหน้าเราจะเห็นชีวิตของเราไม่เพียงแต่รับพรแต่เป็นพรสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะขอบคุณพระเจ้าที่เราเป็นโอสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองเราเป็นคนแห่งพระพรเราเป็นคนที่มีการเจิมเราเป็นคนที่นำพระพรมาในครอบครัวมาในเมืองมาในธุรกิจการงานที่เราทำสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเพราะเราไม่ใช่คนที่ถูกสาปแช่งแต่เราเป็นคนที่ได้รับพระพรเราจึงแจกจ่ายพระพรได้เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์อวยพรตลอดวันเวลาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนชาโลม
เจ้าอวยพรนะคะสวัสดี
เจ้าอวยพร อวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ อวยพรค่ะ